ที่จะให้เนียงจุดทางโน้นน่ะเอาไว้ตรงไหนเมื่อกี้
อ๋อบ่ไหน
โอ้เดี๋ยวไปหาก่อน
เอาไปหาธูปก่อน
ปูตาเมื่อเช้าเนาะ
จ้ะ
ก็ไปจุดธูปเสี่ยงโชคก็ขอปู่
อ๋อแม่ไปไหว้
ไปไหว้เองเลยเมื่อเช้านะเอาขนมข้าวต้มไป
เองบ่ อืม
แล้วก็
ไปไหว้คนเดียว
จุดธูปไปไหว้คนเดียว
บ่คนเดียว
ก็ อธิษฐานว่าปู่ตาเอ้ยลูกหลานเดินทางมาจากบ้านปรือคัน
จ้ะ
แล้วก็ได้มาไหว้ ก็ขอโชคขอลาภได้ไหม ก็กรวดน้ำทีนี้พอมองไปก็เห็น8ชัด0ชัดแต่ข้างล่างมันเหมือนจะเป็น1ขีดลงนี่นะ
อืม อืม อืม
ว่า801นี่นะ
ค่ะแม่ไปไหว้คนเดียว
คนเดียว
แล้วก็อธิษฐานคนเดียวขอคนเดียว
อธิษฐานคนเดียว <laughs> เหมือนคนบ้า
<laughs> ไม่บ้าหรอกแม่ <chuckles> ใคร
<laughs> เหมือนคนบ้าสงสัยปู่ตาเขาให้แหละ
อ๋อแต่เห็นแล้วเนาะ
จ้ะ เห็นแล้ว
อ๋ออธิษฐานขอ
ขอ
จ้ะ
ว่ามาทำบุญส่งน้ำให้หลวงปู่ขอให้หลวงปู่น่ะ
ค่ะ
ให้หน่อยเถอะลูกหลานเนาะ
อืม
มาทำบุญเรื่อยๆอ่ะ
จ้ะ
ไหนนะแม่นะรถทั่วโลกนะนี่
แม่ แม่มาเรื่อยๆใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์เสียงเพราะๆ
มาทุกครั้งเ
เออ มาทุกครั้ง
เนี่ย
ลย
สัมภาษณ์เสียงเพราะๆหน่อยนะ
จ้ะโอ้
มาล้างมาอะไรมากวาดมาอะไรเราทำกับข้าวให้หลวงปู่นะ
ช่วยเนาะทำกับข้าวด้วยเนาะ จ้ะ แล้วก็ตอนที่สะเดาะเคราะห์แม่ก็ได้สวดด้วยเนาะ
สวย
อืม แต่แม่ก็อธิษฐานขอปู่
ค่ะขอปู่ตอนนั้นถูกเลยนะ3
อย่างงั้น
ตัวเลยนะ
บ่อ๋อแม่เคยได้ 3ตัว
แต่ไม่ได้ 5 บาทเอง
โอ้ทุนน้อยบ่ค่ะ
ก็ซื้อ5
<chuckles>
บาทจะให้ถูกเป็นร้อยได้ยังไง
เนาะโอ้ทุนน้อยซื้อ5 บาท
ค่ะ ทุนน้อยก็ถูก5บาท
ถูกตัวไหนนะคะ5 3 ตัว
ไอตอนนั้นเนาะ750นะ
อ๋อตอนงวด750อ๋อ
ค่ะ
แม่ฝันดีบ่นี่แม่
ตอนนั้น นี่ยังไม่ฝันเลยไม่ได้นอนนะเมื่อคืน
แม่มานอนนี่บ่
นอนนี่
โอ้มาแล้วก็ตอน
นอนก็ไม่ยูนหมดนั่นแหละ
อ๋อมาหมดเลย
จ้ะ
แล้วก็
มาหมดเลย
ตอนเช้าก็ทำกับข้าว
ตี 4
ตี 4ลุก
ตี 3ลุก ทำกับข้าว
อืม มาตั้งแต่เมื่อวานด้วย
ค่ะ มาตั้งแต่เมื่อวาน
อืม ค่ะ
มา 3 โมงเย็น
ตัวเล ขที่แม่เห็นก็คือ
801
801อันนี้แม่เห็นตรงไหนเนาะจุดบ่
จุดธูปไอเสียงโชค
อืมจุดธูปขอปู่คนเดียวด้วย
จุดขอปู่คนเดียว
เออ
ก็ได้เห็นชัด
เห็นชัด
จ้ะ
แต่แม่ก็เคยได้
ไอที่ชัดคือ801นะแต่ว่าข้างล่างในอาจขีดลงอาจจะเป็น1อย่างนี้นะ
อืมมันไม่ค่อยชัดบ่
มันไม่ค่อยชัด
อ๋อข้างล่างไม่ค่อยชัดอืมงวดเมื่อกี้แม่ได้บ่ได้ไหมคะ
เมื่อกี้ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรเลยเพราะว่า มาผ้าป่า ที่ภูเมฆก็เลยไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเลย
อืมแต่แม่ก็ชอบเล่นทุกงวดใช่ไหมคะ
เล่นทุกงวด
อ๋อ <chuckles> แต่ก็ได้อยู่เนาะ
ทุกงวด ทุกงวดเลยค่ะ
เออ3ตัวก็เคยได้
เคยได้แต่ว่าได้ไม่เยอะก็ซื้อ
เนี่ย
จ้ะ
2 บาท
จ้ะ
นี่แหละคนไปตั้งให้ ตาเขาทำน้ำมนต์นะถูกหลายครั้งแล้วนี่นะ
อ๋อนะอ๋อ
แม่เสรนแหละ
ถูกเยอะ
อ๋อ
ฮะ
ไอ้มิเอาน้ำเย็น
อ๋อแม่บอกให้ไปทำน้ำมนต์
ไปตั้งให้ทำน้ำมัน
แม่
อืม
ไปตั้งให้ทำทุกครั้ง
ค่ะ อืม
ทุกครั้งในน้ำมนต์คือมันจะถูกเป๊ะเลย
อืม
แต่แม่ไม่เคยได้เยอะได้2 บาทบ้างอะไรบ้างก็ไม่ได้ซื้อเยอะเนาะ
ไม่เล่นเยอะเนาะ
ไม่เล่นเยอะ
จ้ะ
2 บาท
เราไม่มีทุนเยอะเนาะแม่เนาะ
ไม่มีทุน5 บาทอย่างเยอะ2
อืม
บาท
ค่ะ
ถูก
แม่ก็สายบุญเหมือนกันเนาะมาทีไรก็เจอแม่ทุกครั้งแหละที่วัดอะไรเนาะเนี่ยตรงนี้
จ้ะ สายบุญจ้ะ พนมชัย
วัดพนมชัยรังสีเนาะ
ค่ะ
ค่ะแม่ก็มาทำบุญด้วยแล้วก็มาทำกับข้าวทุกอย่างเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะสายบุญจริงๆนะคะนี่
ทำทุกอย่างสายบุญ ค่ะ
มาช่วยหลวงพ่อทำนู่นทำนี่
นี่ยังไม่ได้หยุดเลย
ยังไม่ได้หยุดเลยเนาะค่ะ
ทั้งงานศพทั้งงานวัดตัวเองทั้งงานวัด
อืม
ยังออกมานี่นะ
ค่ะ
ออกสายออกนี่นะ
อืม
ออกงาน
เมื่อคืนถ้าได้นอนดีๆก็จะฝันดีแล้วมั้งแม่เนาะ
จะฝันแหละแต่ไม่ได้นอน
<laughs> ตอนเช้ามาก็ต้องทำกับข้าว
<laughs> ต้องทำกับข้าวอีกเนี่ย
จ้ะ ตอนนี้วันนี้ก็มีการสรงน้ำพระเนาะ
จ้ายังไม่ได้สงยังไม่ได้ออกอ่ะ
จ้ะอ๋อหลวงปู่
ยังไม่ได้อัญเชิญหลวงปู่ไปตรงนู้นน่ะ
อ๋อป่ะแม่เดินไปฝั่งนู้นเนาะ
ค่ะ
อ๋อจะอัญเชิญหลวงปู่ออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
ต้องอัญเชิญหลวงปู่ไปสรงน้ำข้างนอก จ้า
อ๋อ
อาจหลวงปู่อาจจะไปให้ข้างนอกก็ได้มั้ง
เนาะอ๋อ
ไอจะให้โชคข้างนอกอย่างนี้นะ
ค่ะเพราะว่าวันนี้จะมีนางรำด้วยเนาะ
ค่ะ
นางรำ
มีนางรำตัวน้อยๆจ้าตัวจิ๋วเลย
ตัวน้อยๆนะคะตัวจิ๋วๆนะคะเนาะ อา
จ้า
ออกงานหลายงานแล้วแม่
หลวงปู่ก็จะให้วันนี้แหละตัวน้อยๆจะมารับโชคแล้วนี่
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวได้ดูแล้ว
<chuckles> ค่ะ
รออีกแป๊บหนึ่ง
รออีกนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
ค่ะกาบเชิงยังมาไม่ถึง
อ๋อยังรอ
เพราะว่าจะอัญเชิญไม่ได้ไงคนน้อย
อ๋อคนน้อย ยก
ยก
หนักเนาะแม่เนาะ
มา
เพราะว่าเป็นอะไรนะ
เป็นสำเร็จ
เขาเรียกยังไงล่ะสำริดเนาะองค์สำริดเนาะ
องค์สำเร็จ
คือเหมือนเหล็กอะเนาะแม่เนาะ
เหมือนเหล็กอ่ะ
จ้ะเหมือนเหล็กอะเนาะ
หนัก จ้ะ
องค์สำริดหลวงปู่
ค่ะ
แต่ละปีนี้ต้องสรงน้ำทุกปีไหมคะ
ทุกปี
อ๋อทุกปีก็ต้องยก
ปีที่แล้วก็เอาไปตั้งในกระท่อมทางโน้นแล้วก็แห่มาเข้ากระท่อมตรงนี้จ้ะ
อ๋อแม่มาด้วย อ๋อแม่มาทุกปี
ไม่มาทุกปี ทำทุกปีค่ะ
อืม เพราะว่าที่ตรงนี้ก็หลวงปู่สวงก็เคยมาอยู่เนาะ
ค่ะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
ค่ะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็หลวงปู่สวงก็ได้มาอยู่ตรงนี้ด้วย
ก็มีญาติญาติศรัทธา
ค่ะ
ค่ะ มีญาติญาติมาศรัทธามาก
แม่แม่ก็อยู่บ้าน
ปรือคัน
ปรือคันเนาะ
ค่ะ
ค่ะอยู่บ้านปรือคันอยู่กับแม่ยูนเนาะ
แม่ยูน
ค่ะ
บ้านจะอยู่ติดถนนดำฟังแม่ยูนทางนี้นะ
มาบ่อย ไกลกันไหมแม่
ไม่ไกลกันเพราะว่าซอยไปบ้านแม่
อืม
มันจะอยู่ติดถนนดำ
อ๋อจ้ะโอ้องค์ใหญ่เนาะแม่เนาะ
องค์ใหญ่
ดูกระเป๋าอะแม่
องค์เนี้ยกระเป๋าย่ามแม่ไปซักยัง
ย่ามของปู่อะ โอ้ย่าม
เราอยากสักแล้ว
อ๋อ
นู่นย่ามปู่นะพูดถึงว่าโอ๊ยหนักมากใส่
นี่ยาง
ของเยอะ
อ๋อ
นี่ย่ามนี่นะแม่
อ๋อย่ามนี้หนัก
เนาะ แสดงว่า หนักแล้วแม่น่ะใส่ของเยอะมากเลยเนาะนู้นปู่ใส่อะไรเนาะเยอะมากเลย
หนักมาก เยอะ ใส่เงินทอง
ใส่เงินใส่ทองนะแม่เนาะ
ใส่ทอง เดี๋ยวหลวงปู่ก็จะโปรยให้เราแหละวันนี้
จ้ะอ๋อนี่
หลวงปู่จะโปรยให้เรา
นี่เนี่ย
จ้ะ
ทองเยอะ นี่ย่ามนี้นะเยอะเนี่ยเต็ม
เยอะ <chuckles> หนัก <chuckles>
หนัก เนี่ยหนักมากย่ามหลวงปู่เนี่ย
จ้ะหลวงปู่
อันนี้ก็หนักใช่ไหม
น่ะ
โอ
อ๋อนี่บ่แม่ย่ามของปู่
้ยหนักมากเลยนี่แหละย่ามหลวงปู่
โอ้สมัยปู่ยังอยู่ยังมีชีวิตบ่นี่
จ้า
ยังไม่ชีวิต
ค่ะมาดูเลขธูปนะคะที่แม่นะคะไปจุด นะคะบอกเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็อธิษฐาน ขอหลวงปู่สวงนะคะก่อนที่ จะมีการรำถวาย นะคะ ให้กับหลวงปู่สวง แล้วก็ส่งน้ำให้กับหลวงปู่สวงนะคะในวันนี้เนาะแม่ก็ได้เอาข้าวนะคะไปไหว้นะคะเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เรามองไม่เห็นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยนะคะพูดนะคะบอกปู่ ก็เลยขอปู่นะคะจุดธูป นะคะไปคนเดียวด้วยนะคะท่านผู้ชมไม่บอกใครเลยนะคะ สำหรับคุณแม่นะคะ ก็จุดได้801นะคะ แต่ว่า1ไม่ค่อยชัดแม่ว่าอย่างนั้นนะคะ ชัด80นะคะ แต่ก็ให้ ท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับตัวเลขของคุณแม่นะคะ801 807ก็ได้นะคะ จุดขอปู่ นะคะลูกหลานก็ ไม่มีเงินไม่มีทองนะคะแม่ก็ได้พูดอย่างนี้เนาะขอปู่สงสารปู่สงสารลูกนะคะ สงสารลูกหลานนะคะก็เลยจุดมาได้80ชัดว่าอย่างนั้นนะคะ80ชัดเจนนะคะก็ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะให้รับชมเป็นเพียงแนวทางในงวดวันที่2พฤษภาคม 2566ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ